ก้อนกรวดในรองเท้า ไอซ์ไม่หวั่น กกต.จับแขวน ไอซ์รักชนก เผย ยังไม่ได้รับเอกสารกกต.หลังมีชื่อกลุ่มสสถูกแขวน ยัน พร้อมชี้แจงทุกข้อร้องเรียน พร้อมเดินหน้าลงพื้นที่ ทำงานตอบแทนภาษีประชาชน ที่พรรคก้าวไกล นางสาวรักชนกศรีนอก ว่าที่สสกทมเขต ยี่สิบแปด พรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีเอกสารหลุดจากที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยในรายละเอียดได้ระบุว่ามีการคัดค้านการประกาศรับรองสสในเขต ยี่สิบแปด บางบอน ที่นางสาวรักชนกได้รับเลือกตั้ง ขณะนี้มีรายละเอียดใดเพิ่มเติม หรือทราบเรื่องที่ถูกร้องเรียนหรือไม่ว่า เบื้องต้นตอนนี้กำลังรอเอกสารจากกกต.ส่งมาที่บ้านว่าถูกร้องเรียนในหัวข้อใด เท่าที่ทราบอาจจะยังไม่ถูกรับรอง เพราะมีเรื่องที่ถูกร้องเรียน เราพร้อมที่จะชี้แจงในทุกข้อที่ถูกร้องเรียนมา อีกทั้งยังอยู่ในระยะเวลา หกสิบ วัน ภายในการรับรองสส หากเราได้รับหนังสือแล้ว และเราไปชี้แจง ถ้าไม่มีมูล เรื่องก็จะตกไป แต่หากมีมูล ก็ต้องว่ากันต่อไป เมื่อถามว่าทางพรรคก้าวไกลได้มีการแนะนำอะไรในเรื่องนี้หรือไม่ นางสาวรักชนกกล่าวว่า ทางพรรคแจ้งมาว่า หากเอกสารมาถึงที่บ้านแล้ว ก็ให้แจ้งทางพรรคได้เลย จะมีการจัดทีมกฎหมายไปติดตาม หรือจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อ ก็ค่อยว่ากัน เมื่อถามว่าเรื่องนี้จะไม่กระทบต่อการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่ นางสาวรักชนกกล่าวว่า ตนคิดว่ารายชื่อทั้งหมดที่ถูกร้องเรียน อย่างไรก็ต้องมีอยู่แล้ว เนื่องจากเราเป็นผู้ชนะ ตนคิดว่าต้องรอดูก่อนว่ามีเรื่องใดบ้าง ทุกเรื่องสามารถชี้แจงได้หมด ซึ่งถ้าสามารถรับรองสสได้แล้ว ก็จะเข้าสภาโหวตเลือกนายกได้ปกติ เมื่อถามว่ากังวลในเรื่องนี้หรือไม่ นางสาวรักชนกกล่าวว่าไม่กังวล เพราะเรื่องนี้ถูกร้องเรียนถึง เจ็ดสิบเอ็ด เขต คิดว่าหากถูกร้องเรียนอะไรมาก็ต้องชี้แจงกันไป คงเป็นก้อนกรวดเล็กๆในรองเท้าของผู้สมัครจากพรรคก้าวไกล ยังคงต้องเจออะไรอีกเยอะในอนาคต เพราะอย่างที่ทุกคนได้เห็น ตั้งแต่เราชนะมาก็งานเข้าไม่หยุด อยากให้ทุกคนทำใจให้ชินว่าเราเป็นฝ่ายที่ต่อสู้ เอาอำนาจกลับมาสู่มือของประชาชน เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเจอ เมื่อถามว่ายังคงยืนยันที่จะลงพื้นที่ต่อ แม้ว่าจะยังไม่มีการรับรองสสใช่หรือไม่ นางสาวรักชนกกล่าวว่า จริงๆก็ลงตั้งแต่วันแรกที่ได้รับเลือกมา เพราะยังไม่มีวันไหนที่ไม่หยุดเจอประชาชนเลย พร้อมยืนยันว่าเงินเดือนสสถูกจ่ายมาแล้ว เราต้องทำให้เงินและภาษีของประชาชนคุ้มค่ามากที่สุด โดยไม่ต้องรอให้กกต.รับรอง นี่คือการตอบแทนประชาชนที่มอบความไว้วางใจให้เรา ขณะที่นายวันอยู่บำรุง อดีตสสกทมพรรคเพื่อไทย คู่แข่งของนางสาวรักชนกศรีนอก ในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีดังกล่าว หลังถูกจับโยงว่าอาจเป็นผู้ร้องเรียนนางสาวรักชนกว่า ผมไม่ได้ร้องเรียนใครนะ อย่ามากล่าวหากัน นอกจากนี้ นายวันได้ชี้แจงในคอมเมนต์อีกว่า มีผู้สมัครอีกสองคน ติดป้ายหาเสียงเกินจำนวนที่กกต.กำหนด ผมมีหลักฐานครบถ้วนอยู่ในมือ ซึ่งมีโทษอาญาทั้งจำทั้งปรับ ผมยังไม่ร้องเรียนกกต.เลย